ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระเจ้าขอความนอบน้อมจงมีแด่พระธรรม ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าขอถึงพระธรรมขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง พวกเรากราบพระพร้อมกันนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำความเคารพอาจารย์ค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ ก็ได้เวลาของนักเรียน ปีสามเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นกระดานให้ตรวจการบ้านหน่อยนะคะ การบ้านอาจารย์ให้ทำอัสธาตุเนาะ มันก็จะมีอ่ามีศัพท์ มีศัพท์ที่มันใช้นะคะใช้อยู่สามสามวิภัตติก็จะมีหมวดวัตตมนา วัตตมนา นะคะหมวดวัตตมนาแล้วก็หมวดอ่าสัตตมี สัตตมีวิภัตติแล้วก็หมวด อะไรนะ อัจฉตนีอ่า อัจฉตนี อัจฉตนีวิภัตติ นะคะ อัจฉตนีวิภัตติ อ่าหมวดวัตตมานาวิภัตติมีอะไรบ้าง นะนักเรียน นะคะ
วรัสโบ
เอกะพหุ เอกะพหุ ปรตะอัตตะ นะคะ ก็จะมี บุรุษ ปฐมบุรุษมัชฌิมบุรุษอุตตมบุรุษ เป็นไงคะหมวดปรัตตบทมี ติ
ติอันติ
อันติ
สิ
สิ
ทะ
ทะ
มิ
มิ
มะ
มะอ่ะวิภัต
เต
เต
อันเต
อันเต
เส
เส
วะเห
วะเห
เอ
เอ
มะเห
มะเห อ่ะทีนี้หมวดสัตตมีวิภัตติเป็นไง อ่ะหมวดสัตตมีวิภัตติ มีอะไรบ้างเอกะ พหุ เอกะ พหุ ปะอะอ่ะ มีอะไรบ้างคะสัตตมีวิภัตติ เอยยะ อ่าพวกท่านท่องจำสิอาจารย์ไม่ให้
เอย
อ่าอายะ
เอย
อายุ
ยุ
อาไอยุง
เอยาสี
เอยุง เอยยาสี
เอ
เอยยา
ยา หา
ทะ ไอ
ยามิ
ยามิ
ไอ
อาไอ ยามะ อะไรอีกคะ
เอ
เอถะ
ยา เอ
เอรัง
เอ
เอโถ
ไอ
ไอ
ยะวะ
ยะวะโห
ไอ
ไอ
อา
ยัง
ไอยุงเอยัง
ไอยา
อาไอยัง
ยา
ไอยา
ไอ ยา
เอเหรอ
มะเห
ไอยา
อืมไอยามะเห ส่วน อชัตนีวิพัฒน์เป็นไงคะมีอะไรบ้าง
กนี
อชัตนีวิพัฒน์มีอะไรบ้าง ปะเอกะ พหุเอกะพหุ มีอะไรบ้างอชัตนี
อี
อุง
อี อุง
โอ
โอ
ตถา
ตถา
อิง
อิ
อืม
มะหา
มหา
อิง มหา
อา
อ่ะ
อา
อา
อู
อู
เส
เส
วหัง
วะหัง
วะหัง
อังมะ
อังมะ
อัง มะ เห
เห
อ่ะฉะนั้นในสามอันเนี่ย จะแบ่งเป็น ปัจจุบันการอ่ะวัตมานาปัจจุบันการคำแปลว่า อยู่
ย่อมจะ
ย่ำ
ย่อม จะ คำแปลสัตมีแปลว่า ควร พึง
พึง
อ่าควรพึงพึงเป็นปัจจุบันไหมคะ จัดเป็นปัจจุบันการ ส่วนอัจฉตนีแปลว่า
แล้ว
แล้ว เป็นอดีตไหมคะ
ค่ะ
อ่าแล้วหรือ
ได้แล้ว
อ่าได้ได้อะไรจุดๆๆแล้วก็ลงคำว่าแล้วตาม เห็นไหมคะ แสดงว่า ถ้าแปลว่าแล้วเนี่ยต้องเป็นอดีตใช่ไหมคะ ถ้าแปลว่าอยู่ย่อมจะต้องเป็นปัจจุบัน
ปัจจุบัน
บาน
อ่าสัตมีตัวนี้ควรพึงพึงเนี่ยก็จัดเป็นปัจจุบันก็ได้ เห็นไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอศัพท์ เป็นไงคะ เวลาที่เราเจอศัพท์ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องดูวิพัฒน์ข้างหลัง ทีนี้อาจารย์ให้การบ้านนักเรียนน่ะนักเรียนส่งการบ้านอาจารย์ ส่งผิด แล้วก็ส่งผิดทุกคน
ลอกกันด้วยอ่ะ
อาจารย์ไม่ได้ลอกเลย
ตื่นเต้นมากเลยนักเรียนลอกกัน ลอกกันผิดหมดเลยลอกกันทั้งทีให้มันถูกหน่อยก็ไม่ได้ เล่นลอกกันผิดหมดเลยไม่ได้ถามซ้ายถามขวาเลย มันบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของอาจารย์นะ นักเรียนทำผิดประสิทธิภาพอาจารย์มีไหมคะ
มีค่ะ
มี
แต่นักเรียนโง่เองค่ะ ยังไม่จบ
อาจริงเหรอ โอ้หรือว่าอาจารย์สอนนักเรียนไม่รู้เรื่องแล้วนักเรียนก็เลยไม่รู้เรื่องตามอาจารย์ แม่จริงๆนะ <laughs> ดูอาจารย์พูด <laughs> มีอาจารย์ดูอาจารย์พูดนะอ่ะอย่างเช่น
มีเสียง
อาสธาตุเราเขียนอาจารย์ให้เขียนการบ้านอาสธาตุใช่ไหมคะ มีตัวหนึ่งที่นักเรียนน่ะนักเรียนเล่นแปลอาสธาตุว่าควรมีควรเป็นควรมีควรเป็นใช้คำว่าควรหมดเลย แค่อาจารย์ยกให้ ดูตัวอย่างเฉยๆนึกภาพไหมคะ ฉะนั้นในตรงข้างหลังเนี่ยในตรงข้างหลังเนี่ยนะคะ ใช้ ในตรงข้างหลังมีมหาไหมคะเป็น อี อัจฉตนีอ่ะอาสธาตุเป็นอาสิเห็นไหมคะ อาสิ อาสิลงอะไร ลงอะไรลงวิพัฒน์อะไรถึงเป็นอาสิได้ นะคะ อาสิตัวเนี้ย เดิมทีคืออาสธาตุ เห็นไหมคะเดิมทีคืออาสธาตุอาสิตัวเนี้ย อาสธาตุตัวนี้ เป็นไงคะอาสธาตุลงอะไรลง อี อัจฉตนีเนี่ย บวก อี อัจฉตนี สำเร็จรูปเป็น อาสิมองเห็นไหมคะเห็นกล้องไหมในกล้องเห็นไหม อ่าสำเร็จรูปเป็นอาสิ อ่า เอาตัวนี้ออกก็ได้เอากระดานตัวนี้ออกเอาส่วนนี้ออกเพราะตัวนี้เราเรียนไปแล้วนะคะ อาจารย์ให้นักเรียนอุตส่าห์ คิดแล้วก็แปลไปก่อนแม้ตรงไหนที่อาจารย์ไม่บอกไว้ก่อนนะเขียนผิดเลย นักเรียนอาจารย์ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะ คือถ้าอาจารย์บอกปุ๊บเนี่ยก็จะทำถูกหมด แต่ถ้าอาจารย์ไม่บอกปุ๊บกูคิดไม่เป็น ก็เลยจะทำผิดหมด โอ้ยดีตรงนี้แหละต้องมีคนบอกถ้าไม่บอกนี่ทำไม่ได้อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจในการทำผิดของนักเรียนเหลือเกิน นี่เราจะพูดคำไหน แดกไหมเนี่ย ทั้งแดกทั้งดันหรือเปล่า
อาจารย์ว่ารับประทาน
อ่ะอย่างเช่นคำว่า นะอาสิเห็นไหมอาสิเนี่ย เราอาจารย์ให้ทำการบ้านอาสธาตุใช่ไหมคะเนี่ย อาสธาตุอาสธาตุแปลว่าอะไรคะ อืมอาสธาตุตัวนี้แปลว่า แปลว่า อ่า แปลว่ามีเห็นไหมแปลว่า เป็น ดูซิหน้าหนึ่งร้อยเก้า อาจารย์สอนจนป่านนี้หาหน้าเจอก็ยังไม่รู้ก็ไม่แน่ใจเลย
เห็นแล้วค่ะ
หน้าหนึ่งร้อยเก้า
เป็นไปในความมีความเป็น
อืมอ่า ไปในความมีความเป็น
ค่ะ
อืมอาสาธาตุทีเนี้ย ในบทที่อาจารย์ให้ทำการบ้านที่นักเรียนแปลผิดจะแปลผิดในรูปของการลงวิภัตติหมวดอัจฉตนี หมวดสัตตมีเนี่ยไม่เป็นไรหรอกอาจารย์เขียนตัวอย่างให้ว่าแปลว่าพึงมีพึงเป็นนักเรียนก็เลยเข้าใจผิด คิดว่าทุกอันในนั้นต้องแปลว่าพึงมีพึงเป็นหมดเลย <laughs> ไม่ได้ออกเสียงสำเนียงของการที่เป็นอดีตในหมวดอัจฉตนีเลย นะคะฉะนั้นเนี่ย ในหมวดอัจฉตนีที่นักเรียนเขียนผิดจะมีคำว่าอาสิ เห็นไหมคะอาสิเนี่ยเดิมทีก็เท่ากับ อาอสธาตุตัวนี้ บวกกับวิภัตติตัวนี้คือ e อัจฉตนีเห็นไหมคะ e อัจฉตนีสำเร็จรูปเป็นอาสิสำเร็จรูปเป็นยังไงล่ะ หลักการก็มีอยู่แล้วพอลงอาสลง e ปุ๊บเป็นไงคะ e ตัวนี้ของอัจฉตนีเป็นไงหลักการ ลัสสะ e ตัวนี้ให้เป็นอิซะ แล้วใส่ อ่าลัสสะ e เป็นอิเลยแล้วทีนี้อาสธาตุตัวนี้ลบอะไรไป
ทีคะปะ
อ่าถ้าไม่ลบก็
ทีคะอะเป็น
ครับ อ่าทีคะอะเป็นอาตัวนี้เห็นไหมคะอาสะธาตุตัวนี้ก็ทำให้เป็นอาสะ เป็นไงคะอาสะตัวนี้ลบ
ลบ
อ่าลบอะตัวนี้แล้วลัสสะอีเป็นอะแล้วเป็นไงคะเป็นอีแล้วก็เท่ากับเอาสระอีตัวนี้มาใส่ตรงนี้
อาสิ
เออก็เลยต้องเป็นอาสิแปลว่า มีแล้วได้ไหมคะ
แล้ว
ได้
มีแล้วอืมแปลว่าได้มีแล้วได้ไหมคะ
ได
ได้ค่ะ
้
ได้เห็นไหมคะเนี่ยต้องออกเสียงแปลของของวิภัตติที่เอาไปใช้คืออีอัจฉตนี ทีนี้ที่นักเรียนทำผิดนี่ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ นักเรียนไม่รู้ว่า อาสินั้นมันลงวิภัตติอะไร นักเรียนก็เลยไม่รู้ว่าพอไม่รู้วิภัตติอะไรนักเรียนก็เลยแปลผิดโอเคไหมคะ อืม ฉะนั้นเนี่ยนักเรียนต้องมา ฝึกทำ ฝึกทำหมวดวิภัตติต่างๆอ่ะ ว่าแล้วอาจารย์ก็จะให้การบ้านเลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะให้การบ้านเลยว่า ให้ ให้นักเรียนใช้ธาตุนะคะใช้ธาตุไหนดีนะ ภวธาตุดีกว่า
ภาวะ
อืมภวธาตุ ภวธาตุนะคะพอสำเภา ภวธาตุไปแจกศัพท์เนี่ยภวธาตุแปลว่าอะไรคะ แปลว่ามีไหมแปลว่าเป็นไหม แปลว่าเป็น เอาไปแจกนะคะ แจก แจกใส่วิภัตติ ใส่วิภัตติวิภัตติอะไรล่ะ ใส่วิภัตติอาขยาต อาขยาตในแปดบทเลยค่ะ ในแปด แปดหมวด วิภัตติอาขยาตแปดหมวดมีหมวดไหนบ้างหนึ่งหมวด วัตตมานา
อา
อ่าวัตตมา นาวิภัตติอ่า สอง
หมวดปะโลค่ะ
หมวดปะโรขา ปะโรขาวิภัตติสามหมวดอะไรคะ
นิยตนี
สามหมวดหิยัตตนีวิภัตติ นะคะสี่
หมวดอัชฌตนีวิภัตติ
อัจฉัตตนี วิภัตติอ่าหมวดอัจฉตนีวิภัตติ ห้าหมวด
ภวิสันติ
อ่าภวิสันติ นะคะสันติวิภัตติหกหมวด
กาลาติปติ
กาลาติ ปัตติวิภัตติแล้วหมวดอะไรอีกคะ
ปัญจมี
ขาดตัวไหนเนี่ย
ปัญจมีอ่ะ
ปัญจมีเป็นอยู่ในหมวดไหนหมวดสองหรือหมวดสาม
สองปัญจมีหมวดที่สาม
น่า นั่นไง
สัตตมี
อ่าหมวดที่สอง
ปัญจมีวิภัต
อืมหมวดที่สอง นะคะสองปัญจะมีวิพัตน์หมวดที่สาม
สัตตมีวิภัต
สัตตมีวิภัต
เออแล้วทำไมคุณชอบไม่เห็นเหมือนชาวบ้านเขาอ่ะ
ไม่ดูได้
สัตมี วิพัตน์สี่อะไรคะ
สี่ปโรขา
สี่ปโลขา
สี่ปโลขาวิพัตน์อ่า หนึ่งแล้วก็สองก็สามสี่ปโลขาวิพัตน์ห้าอะไร
ห้าหิยัตตนี
หิยตนี
ห้าหิยตนีหก
หกอาชตะ
หกอชัตนีเจ็ด
เจ็ดภาวิสันติ
เจ็ดภวิสันติแปด
กาลาติปัตติ
กาลาติป ติ
ครบไหมคะ
ครบค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมอาจารย์ต้องเขียนตามคุณช่อด้วย หืมก็เพราะว่าคนโง่ไหลตามเขาไปก่อนแล้วเขาจะได้รู้ว่าเขาโง่ตรงไหน เขาจะได้จำเข้าใจปะ เนี่ยพวกท่านเห็นคนโง่ปุ๊บพวกท่านก็ขัดเขาไปเลยคนโง่ก็จะยิ่งมึนไปใหญ่ ถ้าทำอย่างนี้ปุ๊บเขาจะโอ้โห กูลืมอะไรไปนะ อ่าทีนี้ถ้านักเรียนไปแจกในแปดหมวดอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าสมมติ ภาวะศัพท์เนี่ยมาแจกในหมวดสัตตมีล่ะลงเอยะ ลงเอยะปัจจัยจะเป็นยังไงคะ พระอะไร พระเวยไหมเนี่ย
อะเวย
พระเวย พระเวยยะไหมคะอืม
พระเวยยะ
พระเวยยะเห็นไหมคะพระเวยยะ พระเวยยะมาจากศัพท์ไหนมาจากพระวะ อ่า มาจากภูธาตุเอาใหม่อาจารย์ลืมไปมาจากภูธาตุแปลงภูเป็น นะคะแปลงภูเป็นภวะ
วะ
อืมแปลงภูเป็นภวะก่อน เนี่ย แปลงภูเป็นภวะพอมาบวกอันนี้บวกภวะภวะศัพท์บวกอะไรบวกเอยยะนะบวกไอยะอ่านอีกทีนึงอ่านว่าไอยะอย่างนี้ก็ได้จุดตัวนี้เป็นไอเลย ไอยะ เสร็จแล้วเป็นไงคะลบออ่างออก
ออา
อ่าก็จะเป็นอะไรเหลือแต่สระเอ กับยอยักษ์นี่นะคะตัวนี้ก็จะเหลือแค่สระเอแล้วก็ยอยักษ์จุดสองตัวถูกไหมคะ
ยอยักษ์ ค่ะ
เราก็เอาภวะตัวนี้เข้ามาใส่ตรงกลางเป็นไงคะ
เป็น
ก็เป็นพระเวยยะ
พระเวยยะ
อ่าถ้าเป็น พหุวจนะล่ะคะลงเอยยุงอ่าลงไอยุงก็จะเป็นภวะศัพท์เหมือนเดิมเป็น ภวะอ่าพระอะไร พระเวย
เวย
พระเวยไหมคะ
พระเวยยุง
พระเวยยุงเหมือนเดิมเนี่ยก็แค่นี้เองเราก็เปลี่ยนแค่นี้ นะคะให้นักเรียนไปไปทำมาถ้าเป็นหมวด e ทำยังไง e ชตนีเอาภาวะตัวนี้ไปใส่อ่ะ เอาไปใส่ เวลาใส่ใส่ยังไงล่ะ นะแปลว่าแล้วได้แล้วมีไหมคะ มีคำว่าได้แล้วอ่ะเป็นแล้วมีไหม เป็นอ่ะก็เป็นไงคะพระวะ
วะ
สิได้ไหม
พระวสี
ทำไมล่ะหลักการถึงเป็นสิ
อี
เนี่ยก็เท่ากับภาวะตัวเนี้ย ลงภูธาตุ แปลงภูธาตุเป็นภาวะก่อน พอแปลงภูธาตุเป็นภาวะเสร็จแล้วเป็นไงคะลง e ไหม
ลงอี
อ่ะก็เอาเป็นภาวะบวก e บวก e อชตนี e ตัวนี้รักษาให้เป็นสระอีก่อนอ่าแล้วลงสระอาคมไหม
ลงสะ
หลักการของเขามีสระอาคมด้วย ก็จะเป็น พระ อ่าพระวะ
พระ
สิพอสระอาคมมาและตัวนี้รักษาอีเป็นอีเป็นพระวะสิแปลว่า มีแล้ว
มีแล้ว
เป็นแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น โอเคไหมคะ อ่าถ้าเป็นว่าหมวดกาลติปติล่ะ ถ้าหมวดกาลติปติ กาลติปติมีวิพัฒน์อะไรบ้างคะ มีวิพัฒน์อะไรบ้าง สสสิสสันติ อะไรบ้างเนอะดูสิ หน้าไหนหน้าไหน หน้าเก้าสิบสี่ ยังไง หน้าเก้าสิบสี่ลองท่องพร้อมกันสิคะกาลติปติ วิพัฒน์มีอะไรบ้าง
สะสา
อ่าสสา
สะสังสุ
สะสังสุ
สะเส
อ่าสะเส
สะสะทะ
สะสะทะ
สะสัง
อืม อ่าสะสะทะ สะสัง อืม
สามหา
สะ สามะหา เห็นไหมคะสะสามหาใส่จุดไปด้วยนะ เนี่ยสังเกตเขาจะใส่จุดตรงสอเสือเห็นไหมคะ อ่ะ ตัวนี้สะสังสุ อ่ะ หมวดอัตตะละคะเป็นไงคะ
สะ สะสะทะ
สะ สะถะสอเสือสองตัว แล้วอะไรอีก
สะสิงสุ
สะ สิง
สุ
อ่า อ่าสะสิงสุ
สะ
สะสะเส
สะเส
เนี่ยสะสะเส แล้วก็
สะวะเห
สะสะวะเห เห็นไหมคะสะสะวะเหแล้วก็
สะสัง
สะสัง สะ
สา
สา
มหาเส
มะ หะ
มหาเส
เส เห็นไหมคะสะสามะหะเส จุดอยู่ตรงไหนจุดตรงมอม้า
มา
อ่าทีนี้เอาภูธาตุมาภูธาตุ ภูธาตุบวกอ่าสมมุติบวกเอกาวจนะ เอกาวจนะของหมวดภากาลา ติปาติวิพัตอาขยาตอ่าเนี่ยถ้าพูดให้จบนะคะ จะพูดแบบนี้วิพัตอาขยาต หมวดภูธาตุบวก สะสะ วิพัตอ่าสะสาวิพัต ทำทำภูธาตุให้เป็น ภาวะก่อนพอทำภูธาตุให้เป็นภาวะเสร็จก็บวกสะสาเข้าไป ก็เท่ากับเป็น พระ วะ เป็นไงคะเอามาซ้อนกันแล้วเป็นไงมาสนธิต่อกันแล้วเป็นไงใส่จุดไหม
วะสะ
อ่าอ่านว่าพระอะไรคะ
วะสะ
พระวัด สา
ภวสา
ใช่ไหมได้ไหมคะ
ค่ะ
พระวัดสาแปลว่า จากอะไรคะ หมวดนี้กาลติปฏิใช้คำว่าจักใช่ไหมคะเป็นอนาคตไหม
อนาคตค่ะ
อ่าอนาคตบวกอดีตหรือเปล่า ดูคำแปล หน้าเก้าสิบแปดเป็นอนาคตบวกอดีตแปลว่าจัก ได้ แล้ว เป็นไงคะจักได้แล้ว มีไหมคำพูดแบบนี้มีไหมคะ
มีค่ะ
เราจะได้แล้วถ้าเราได้แล้วเราจะทำอย่างนี้มีไหม อ่าพรุ่งนี้เราจะไปทำงานถือถือหินอยู่ตรงนั้นพอเราถือหินตรงนั้นแล้วเป็นไง เราก็จะทำอย่างนี้ต่อมีไหมคะคำพูดประโยคแบบนี้มีไหม
มี
อ่าเป็นประโยคในอนาคตตรงนั้นฉะนั้นเนี่ยตัวนี้หมวดนี้ก็จะแปลว่าจักได้แต่ก็จะมีคำว่าได้แล้วเข้ามาด้วยเห็นไหมคะ อ่าได้แล้วได้แล้วถ้ามีอะนำหน้านะ ถ้ามีอะนำหน้าตัวนี้ภวสะตัวนี้ไม่มีอะนำหน้าแปลว่า จักได้ แปลว่าจักได้อย่างเดียว แต่ถ้ามีอะนำหน้าล่ะเห็นไหมคะเขาเขียนไว้หน้าเก้าสิบแปดถ้ามีอะนำหน้าแปลว่าจักได้แล้วอ่ะถ้ามีอะก็ใส่อะเข้าไป อะพะ อ่าอะภวัสสา แปลว่าจักได้แล้วก็ต่างกันอย่างนี้อย่างเช่นคำว่าอโหสิ อโหสิมาจากศัพท์ไหน อืมอโหสิมาจากศัพท์ไหนเคยเห็นไหมคะเคยได้ยินไหม เคยได้ยินคำว่าอโหสิใช่ไหมคะ อืม มีอะนำหน้าไหม มีอะนำหน้าและบวกอะไรหูธาตุไหม หูธาตุในความมีความเป็นเปิดไปดูซิธาตุหูธาตุมีบ้างไหม มีปะ อืม หูธาตุในความมีความเป็นไปดูตรงไหนถึงจะเห็นเนาะเดี๋ยวค่อยไปหาแล้วกันนะคะ เอาตรงนี้ไปก่อนหูธาตุ เสร็จแล้วเป็นไง บวกอะไรบวกอีอัจฉตนี ออ่างคงไว้ เป็นไงคะพฤกอุตรงเนี้ยเป็นโอ โหคงไว้เหมือนเดิมหอหีบคงไว้เหมือนเดิม อีอัจฉตนีเวลาหลักการลงมาแล้วเป็นไงคะสะอาคมและสะอีเป็นอีเป็น อโหสิ อโหสิแปลว่า ได้แล้วได้ไหมคะ อืมแปลว่าได้แล้วที่แปลว่าได้แล้วได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่ามีคำว่า อะอยู่ข้างหน้าจึงแปลว่าได้ คำอ่าอีตัวเนี้ยนะคะก็แปลว่าแล้วอยู่แล้วพอมี อะข้างหน้าก็เป็นได้แล้ว อย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นโหสิอย่างเดียว เป็นไงคะ ก็แปลว่า เป็นแล้ว เออ ถ้ามีอะนำหน้าก็ได้เป็นแล้วอืมเนี่ยใส่เข้าไปคำว่าได้เป็นแล้วก็ได้ค่ะ มีไหมได้เป็นแล้ว คุณช่อได้เป็นนางรำแล้วในชาติก่อนมีไหม เออมีอย่างเงี้ยเป็นต้นเข้าใจไหมคะงั้นศัพท์มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อ่ะ ทีนี้ก็ให้นักเรียนนะคะไป ไปทำศัพท์ เอาภาวะศัพท์เนาะ อืมเอาภาวะเอาภูธาตุเอาภูธาตุนะคะเอาภูธาตุ ไปแจกภูธาตุมานะคะไปแจกภูธาตุมา เนี่ยค่ะภูธาตุตัวเนี้ย นะคะไปแจกมา ไปแจก นะคะไปแจกใส่วิพัฒน์อาขยาต นะคะไปแจกใส่วิพัฒน์อาขยาต มาให้ครบแปดหมวด เออนี่ถ้าหากว่าท่านไม่ทำการบ้านผิด ท่านก็ไม่ได้มาแจกแปดหมวดนะเพราะนักเรียนทำการบ้านผิดอาจารย์ก็เลยไปต่อข้างหน้าไม่ได้ เพราะว่านักเรียนไม่เข้าใจสาเหตุนักเรียนไม่เข้าใจเพราะอาจารย์สอนไม่ละเอียด ด้วยเหตุนี้อาจารย์ต้องสอนให้ละเอียดขึ้นนักเรียนก็เลยต้องไปแจกภูธาตุนะคะใส่วิพัฒน์อาขยาตในแปดหมวดวิพัฒน์อาขยาตแปดหมวดก็จะมีหมวดวัตตมนาวิพัฒน์หนึ่งหมวดปัญจมีวิพัฒน์หมวดสัตตมีวิพัฒน์ หมวดอะไรอีกคะ
ปะโล
ปโลขาวิพัฒน์หมวดอะไรคะ
หิยตนี
หิยตนีวิพัฒน์และหมวด
อาชัตนีวิภัต
อชัตนีวิพัฒน์หมวด
ภาวิสันติวิภัต
ภวิสันติวิพัฒน์หมวด
กาลาติปติวิภัต
ปฏิวิพัฒน์อ่านักเรียนไปแจกภูธาตุในวิพัฒน์ต่างๆทั้งหมดส่งให้อาจารย์โอเคไหมคะวันนี้เลิกเร็วหน่อยเพราะว่านักเรียนจะได้ทำการบ้านจะได้มีเวลาทำการบ้าน นะคะ <laughs> นะอาจารย์นี่ทั้งปลอบทั้งโยนทั้งดุ เพื่อที่จะให้นักเรียนมีมุมานะอุตสาหะไปให้ถึงที่สุด แห่งทุกข์ได้ นะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาเพียงเท่านี้นะก็ ให้นักเรียนทำการบ้านส่งอาจารย์นะคะโยมกราบนมัสการลาพระภิกษุสามเณรทุกรูปที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้โยมเจ้าค่ะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเจ้าค่ะแล้วก็สวัสดีนักเรียนครูวิปัสสนาทุกคนทุกท่านและพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สาธุค่ะ เดี๋ยวเรากราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
กราบขอบคุณท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ